จ้องหน้าขนาดเนี้ย แล้วพี่จะดูหนังรู้เรื่องเหรอ
อ่า กันตื่นแล้วเหรอ เพื่อนกันเราอยู่ที่ห้องอะ ขึ้นไปหาสิ
อืม ไม่เอาอ่ะไม่อยากขึ้นไปบนห้องอ่ะมันน่าเบื่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเรียกให้นะ
เออไม่เอาอ่ะพี่เคน ให้การนั่งดูหนังเป็นเพื่อนพี่เคนนะ
เอ้า นี่แกตื่นแล้วเหรอ คิดว่าหลับไม่รู้เรื่องซะอีก
ก็แฟนแกสิเปิดหนังเสียงดังซะขนาดเนี้ยฉันก็เลยต้องตื่นมาดูด้วยซะเลย
แฟนฉันอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่แกนี่เก่งนะ ดูหนังรู้เรื่องด้วย ฉันอ่ะเข้าไม่ถึงหนังที่แฟนฉันดูเลย
ก็แฟนเก่าฉันน่ะสิชอบดูหนังแนวนี้เหมือนกันฉันก็เลยชอบดูตามไปด้วยอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวพวกแกสองคนก็ดูไปก่อนเลยนะ ฉันขอตัวขึ้นไปนอนก่อน ง่วงมากเลยอ่ะ เออแก ส่วนห้องแกอยู่ใกล้ๆห้องฉันนะ ถ้าแกง่วงอ่ะก็ขึ้นไปนอนได้เลย
อ๋อเออคือ น้องครับ ชื่อกันใช่ไหมน้อง
ค่ะ
พี่ว่าจะสั่งของกินอะเอาเลยไหม
อืม มีอะไรที่แซ่บกว่าฉันไหมอ่ะถ้ามีพี่สั่งมาได้เลย
<laughs> ไม่มีอะ
มานี่ เดี๋ยวฉันจะสั่งให้ฉันจะสั่งแต่ของแซ่บๆให้พี่นะ รับรอง ว่าแซ่บทุกอย่าง
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน้องสั่งไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อน
พี่คะ ข้างในนั้นน่ะมีนมข้นให้กินไหมอะคือว่าฉันอยากกิน
เออแกเมื่อวานแกขึ้นไปนอนกี่โมงอะ
ก็หลังจากที่แกขึ้นไปนอนได้สักพักนะ
อืมเออเดี๋ยวแกหาอะไรกินรองท้องก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันไปส่งแกที่บ้านป่านเนี้ยแฟนแกคงบ่นแกน่าดู
เลิกกันแล้วอะ
ฮะ เลิกกันแล้วเหรอไม่เห็นแกเคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
ก็ฉันเพิ่งไลน์ไปบอกเลิกเมื่อกี้นี่เองอะ
เออกันนี่
อืม อืม
ฉันลืมไปเลยอะว่าฉันมีนัดกับเพื่อนอีกคนนึง ถ้าจะไปส่งแกต้องออกไปจากตอนนี้เลยอะให้เวลาแกเตรียมตัวสักครึ่งชั่วโมงทันไหม
เออ
เออคิม เดี๋ยวเรื่องส่งน้องเขาอ่ะพี่จัดการให้พอดีว่าวันนี้พี่ไม่ได้ไปไหนอ่ะอยู่บ้าน
จริงดิเกรงใจคนจังเลยอะ
โอ้ยเกรงจงเกรงใจอะไรกันคิมก็ยิ่งดีกว่าไปเร่งเขานะจริงไหม
ฉันเปล่าเล่นแกเลยนะกันนี่งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอากระเป๋าก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทันนัดเพื่อน
แหม รายไม่เบาเลยนะ
เออนี่น้อง เมื่อตอนเช้าอ่ะ พี่ยังไม่ได้กินนมข้นเลย จะปล่อยให้กลับบ้านได้ยังไงล่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันป้อนผลไม้ให้นะ อร่อยไหม
กันนี่เป็นกางเกงในของแกใช่ไหมฉันเห็นมันอยู่ในตะกร้าของแฟนฉัน
พิมพ์นี่มันอะไรกันเนี่ย
พวกทุ เอาแม้กระทั่งแฟนเพื่อนพี่เคนหลายครั้งแล้วนะที่พี่นอกใจฉันอะแต่ครั้งนี้มันหยามกันเกินไปถ้าฉันไม่มีหลักฐานอะฉันก็คงโดนสวมเขาแล้วสินะ
โอ้ยที่บนน่ารำคาญจุกจิกอยู่นั่นแหละอยากเลิกนะใช่ไหมดีแล้วก็เลิกกันไปเลย
แค่นี้เองไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็แบ่งๆกันใช้ฉันไม่ถือสาหรอก
แต่ฉันถือ
ที่รักคะ ที่รักก็เลือกมาสิ ว่าระหว่างแม่บ้าน กับผู้หญิงสวยและเซ็กซี่แบบฉันอะหรือว่าพี่อยากกินแบบแซนด์วิชเดีย
ฉันต่างหากที่มีสิทธิ์เลือกที่เนี่ยมันเป็นบ้านของฉันเชิญพวกแกสองคนอะใส่หัวออกจากบ้านฉันได้เลยฉันขยะแขยงออกไปเลยไป กันนี่ เพื่อนเร็วๆแบบแกมีข้อดีอยู่ข้อนึงนะ
อะไร คิดจะมาทำพูดดีกับฉันงั้นเหรอฉันบอกไว้ก่อนนะว่าฉันอะไม่คืนเขาให้แกหรอก
อยากได้ก็เอาไปเลยไอ้ปิงดูดเลือดตัวนี้ ฉันลืมบอกแกว่ามันติดหนี้นอกระบบเป็นแสนๆเลยล่ะ อย่าลืมตั้งใจทำงานหาเลี้ยงมันด้วยล่ะ ไปออกไปได้แล้วไป
โอ๊ย
เนี่ยเมื่อไหร่แกจะเลิกผลาญเงินฉันสิฮะทุกวันนี้ฉันไม่มีเงินที่จะจ่ายหนี้ให้แกแล้วนะ
มึงไม่ต้องจ่ายสิ กูอะมีวิธีหาเงินของกูเองเว้ย
เฮ้ยวิธีหาเงินของแกยังไงฮะทุกวันนี้ฉันก็เห็นแกนั่งนั่งนอนๆอยู่เนี่ย วันๆไม่เห็นจะทำอะไรเลย เฮ้ยฉันนี่โชคร้ายจริงๆเลยที่ได้แกเป็นผัวเนี่ย
หุบปากเลย มึงอะเอากุญแจรถมาเอามา
แกจะเอารถฉันไปทำอะไร
<laughs> ก็เอาไปใช้หนี้ไงล่ะจ๊ะขอยืมก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย เอามาดิ
ไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวนี้นะเอารถฉันมาไป